เมื่อกี้เพิ่งเข้าไปดูใน live stream สดเกี่ยวกับการอบรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับซึ่งคราวนี้เขาทำระดับประเทศอยู่ ยังเห็นความพยายามในการเตรียมความพร้อมที่จะทำในสิ่งที่ไม่มีความจำเป็น แล้วจริงๆแล้วถ้าคุณดูความพยายามของโรงเรียนหลายแห่งซึ่ง มีจำนวนอัตราส่วน นักเรียนต่ออาจารย์ต่ำเนี่ยก็คือว่าครูหนึ่งคนนักเรียนต่อนักเรียนต่อครูหนึ่งคนประมาณสิบหรือยี่สิบคนเนี่ยก็คือในโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนอินเตอร์เนี่ย หลายแห่งแทบจะทุกแห่งตอนนี้เขาก็ทำ e-learning แล้วก็มีความพยายามที่จะทำสิ่งนี้ให้มีประสิทธิภาพ นะครับแต่ว่าถ้าคุณไปนั่งดูแล้วเนี่ยโอกาสในการซึมซับ ความรู้ยังไงยังไงมันไม่มีวันที่จะได้ถึงครึ่งหนึ่งของการซึมซับความรู้ในโรงเรียนแบบที่มีการสื่อสาร กันระหว่างครูกับเด็กนักเรียนที่โรงเรียน แล้วผมมานั่งลองคิดดูนะบังเอิญเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นการเรียน การเรียนพละผ่านคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณยังไม่เคยเห็นนะฮะ คุณน่าจะมาลองดูเพราะว่า สิ่งนี้มันเป็นสิทธิ์นี่สิ่งที่เอาจริงแล้วมันผิดธรรมชาติ ผมแค่มานั่งลองนึกดูนะถ้าตอนนี้เราไม่มีเทคโนโลยีขนาดนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วขนาดนี้เนี่ย ป่านนี้ก็คงจะไปโรงเรียนกันหมดแล้วใช่หรือเปล่า ใช่ไหมถ้าไม่มานั่งกระตุ้นความตื่นตระหนกของตนเองด้วยการ ดูภาพที่น่ากลัว ที่มีการส่งไปส่งมาในโซเชียล media แล้วก็มานั่งฟังสบคแถลงข่าวเนี่ยป่านนี้จริงๆแล้วชีวิตมันก็กลับสู่สภาวะกึ่งปกติไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นการรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันเป็นปัญหาเหมือนกันในมุมที่ว่า ถ้าเกิดในโซเชียล media มีแต่คนปั่นความกลัว เสร็จแล้วกลไกของรัฐเนี่ยปั่นความกลัวนั้นต่อแล้วก็ขี่ความกลัวต่อไปเสร็จแล้วผู้ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีหรือผอสบคเนี่ย ก็ยังพยายามที่จะบอกว่าอย่าลดการ์ดอย่าลดการ์ดทั้งทั้งที่ตัวเลขล่าสุดมันก็ลดลงต่ำเต็มทีเนี่ย แสดงว่าคุณมีคุณมีวาระอื่น ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการคุมให้อัตราการระบาดของโรคอยู่ในระดับที่สาธารณสุขรับมือไหว สาธารณสุขนั้นเขามี เตียงที่รองรับผู้ป่วยเนี่ย เป็นหลักหมื่นนะฮะ และเขามียาเนี่ยที่เก็บไว้เนี่ย เป็นหลักล้านนะเป็นล้านล้านเม็ด ถามว่าอัตราผู้ป่วยซึ่งเหลืออยู่ในโรงพยาบาลณเวลานี้เนี่ยล่าสุดที่สบคแถลงเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้ารายเนี่ยรับมือไหวไหมคำตอบคือไหว และเอาจริงๆแล้วถ้าผู้ป่วยสูงกว่านั้นถึงสิบเท่าก็ยังรับมือไหว เพราะว่าศักยภาพของระบบสาธารณสุขไทยนั้นค่อนข้างดี ไม่แพ้ประเทศไหนในโลกเอาจริงๆแล้วประเทศไทยนั้นเป็น medical hub เป็น hub ในการให้บริการในการดูแลรักษาผู้ป่วย เพราะฉะนั้นเรามีประสิทธิภาพทั้งโรงพยาบาลเอกชนและโรงพยาบาลของรัฐ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากคือว่าในขณะที่ประสิทธิภาพของรัฐไทยเนี่ยหลายเรื่องเนี่ย ไม่ค่อยเข้าท่า ระบบสาธารณสุขของรัฐไทยเนี่ย หมอในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย มีประสิทธิภาพ แล้วก็ additional capacity ที่ยังรองรับได้ก็ยังมีเพียบ เพราะฉะนั้น นี่มันไม่ใช่เวลาที่คุณมานั่งมานั่งตั้งดัชนีที่คุณลองคิดดูดิถ้าเป็นที่ปรึกษารัฐบาล ในประเทศฝรั่งเศสหรือในในอังกฤษหรือในสเปนหรืออิตาลีเนี่ยแล้วคุณมาชงบอกว่า ต้องตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมศูนย์เป็นเวลา สิบสี่ วันติดต่อกัน ซึ่งเขาชงอย่างนั้นอยู่ในรัฐบาลนะ ในศบคเนี่ยอยากได้ตัวเลขศูนย์หรือหนึ่ง สิบสี่ วันเนี่ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ แล้วมันเป็นตัวเลขที่ถึงเวลาถ้าคุณตั้งใจจะปั๊มเนี่ยคุณก็ไปตรวจเพิ่มวันละแสน มันก็มีผู้ติดเชื้อเป็นเรื่องปกติ เพราะโรคมันเคยระบาด มันก็ต้องมีผู้ติดเชื้อตกค้างอยู่บ้าง ถ้าคุณจะเอาดัชนีให้เหลือศูนย์เนี่ย ถ้าคุณไปให้คำปรึกษานั้นกับรัฐบาลอื่นในโลกคุณโดนไล่ออกแล้ว เขาก็จะหันมาแล้วก็ด่าคุณว่าเฮ้ยโรคจิตหรือเปล่า อยากได้ตัวเลขศูนย์ติดต่อวันต่อกันสิบสี่วันน่ะ มีใครเอาด้วยเหรอฮะตัวเลขศูนย์ติดต่อกันสิบสี่วัน แล้วต่อให้มันศูนย์จริงๆมันก็ไม่ใช่ศูนย์จริง เพราะว่าถ้าคุณไปตรวจ วันละห้าหมื่นหกหมื่นเนี่ยคุณก็จะเจอ คุณอาจจะเจอร้อย คุณอาจจะเจอหนึ่งอาจจะเจอสามสิบห้าสิบ หรือเก้าคนสิบคน โรคมันเคยระบาด อัตราผู้ติดเชื้อย่อมมีบ้าง อีกประเด็นหนึ่งซึ่งต้องรับรับทราบกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันสักทีโดยเฉพาะเวลาผมพูดประเด็นนี้แล้วชอบมีคนโพสต์มาบอกว่าเฮ้ย ปลื้มผู้ซึ่งติดเชื้อมันมีมากกว่านี้เขาตรวจไม่ครบ ผมก็ถามกลับไปว่า แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะครับ ถ้าผู้ติดเชื้อเยอะกว่านี้เยอะ แล้วไม่มีใครซึ่ง ป่วยล้มตายหรืออาการสาหัสจากการติดเชื้อนั้น และเขาไม่ได้เข้าโรงพยาบาล เพราะว่าถ้าคุณเข้าโรงพยาบาลณเวลานี้แล้วอาการคุณหนักเนี่ยเขาตรวจโควิดแน่ ไม่มีผู้ซึ่ง ไปนอนโรงพยาบาลหรือตาย ที่ติดโควิดแล้วรัฐบาลไม่รู้นะฮะตัวเลขผู้ตายเนี่ยที่อยู่ที่ห้าสิบห้าวันนี้เนี่ยห้าสิบห้าเนี่ย ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ยเป็นตัวเลขที่ ไว้วางใจได้สูง แปลว่า fatality rate หรือ mortality rate หรืออัตราการตายที่แท้จริงของโรคนี้มันต่ำกว่าที่รายงาน มีงานวิจัยในเยอรมันด้วยซ้ำไปว่าอัตราการตายตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เท่ากับ ระดับอัตราการเสียชีวิตจาก ไข้หวัดใหญ่ ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่เชื่อนะฮะผมเชื่อว่าอัตราการตายมันสูงกว่านั้น มันอาจจะอยู่ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากนิวยอร์ก แต่อัตราการตายเนี่ยมันต่ำมากกว่าที่สื่อรายงาน โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดตัวเลขผู้ติดเชื้อมันสูง เพราะฉะนั้นกลับมาที่โจทย์หลัก โจทย์หลักของรัฐบาลคือให้ข้อมูลกับประชาชนให้เขาได้มุมมองที่ว่าชีวิตเดินต่อไปได้ เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยให้เขาเข้าใจเลยว่า คนซึ่งมีร่างกายแข็งแรง คนซึ่งอยู่ในวัยวัยเจริญพันธุ์ มีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกัน ถึงแม้ว่าเผชิญกับไวรัสนี้ นะ มีคนมาบอกผมว่าเฮ้ยเรื่องการเปิดโรงเรียนเนี่ยควรจะเปิดให้เด็ก ที่อยู่ในวัยมัธยมปลายและสถาบันการศึกษาไปโรงเรียนก่อน เพราะว่าเขาดูแลตนเองได้ อันนั้นคือทฤษฎีเรื่องดูแลตนเอง ว่าเขาเว้นระยะห่างเป็นแล้วก็ใส่หน้ากากเป็น ผมกำลังจะบอกว่านั่นไม่ใช่ประเด็น อันนั้นคืออีก methodology หนึ่ง ซึ่งไม่เป็นไรถ้าถ้าถ้าใช้ methodology นั้นก็ได้ใช้ methodology ไหนก็ได้เพราะโรคไม่ระบาดระบาดแล้ว methodology ที่ผมใช้ก็คือหลักการด้านวิทยาศาสตร์ ที่ชี้ชัดออกมาแล้วว่าเด็กเนี่ยไม่มี receptor เด็กอายุต่ำกว่า สิบ ขวบเนี่ยไม่มี receptor ที่จะรับเชื้อนี้ในแบบที่จะมีอาการสาหัส แล้วก็ สามารถเอาเชื้อนี้ไปแพร่ได้ มันเป็นการจินตนาการกันไปเองว่าเด็กจะเป็น germ factory เอาเชื้อมาผสมพันธุ์ต่อ mutate ไปมาแล้วก็มาระบาดให้กับปู่ย่าตายายที่บ้าน นั่นเป็น myth ล้วนๆจากผู้ซึ่งไม่เข้าใจ ไวรัสตัวนี้ นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับโรคระบาดชนิดอื่นบางประเภท แต่ว่ามันมีโรคระบาดซึ่งคุณจะต้องแยกเฉพาะกลุ่ม โรคระบาดบางกลุ่มเนี่ยมันระบาดในเด็กและเด็กมีอาการสาหัส ไม่ว่าจะเป็นโรตา อาร์ เอส วี ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ บี และอื่นๆต่างๆนานา เสร็จแล้วมันก็มีโรคระบาดที่ระบาดทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งถ้าติดทั้งคู่ก็เดี้ยงทั้งคู่ เสร็จแล้วมันก็มีโรคระบาดซึ่งระบาดเฉพาะในผู้ใหญ่ โดยเฉพาะคนในวัยชรา category นี้ category ที่ สาม คือ category ของโคโรนาสายพันธุ์ สองพันสิบสองไอ้สองพันสิบเก้า โคโรนาสายพันธุ์ สองพันสิบสอง เนี่ย ตอนที่ระบาดในปี สองพันสิบสอง โคโรนารอบหนึ่งซาร์สรอบหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยอัตราการตายสูงมากร้อยละสิบน่ากลัวมาก อัตราการตายสูงกว่านี้เยอะ อัตราการตายตอนนั้น สิบเปอร์เซ็นต์อัตราการตายอันนี้ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ห่างกันห่างกันลิบโลด แต่ว่าประเด็นก็คือว่ารอบนี้มันระบาดง่าย อัตราการตายไม่ได้สูงเท่าซาร์สรอบหนึ่งพอระบาดง่ายและเร็วคนเลยกลัว ภาวะความกลัวของประชาชนในแต่ละประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยถึงแม้ว่าเวลาอยู่คนเดียวมีความแข็งแกร่งทางจิตใจและและมันสมองและร่างกายสูงเนี่ยเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยเวลามนุษย์ร่วมกันคิดเนี่ย group think เนี่ย โดยเฉพาะเวลารัฐคิดแทนประชาชนส่วนใหญ่มันจะนำมาสู่สภาวะตื่นตระหนกจนเกิดเหตุ ซึ่งมันมีงานศึกษาเกี่ยวกับหลักความคิดของมนุษย์แบบ group think ในสมัยที่เกิด Miss Cuban Missile Crisis หรือวิกฤตขีปนาวุธที่คิวบา ที่ตอนนั้นรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเกือบใช้อาวุธนิวเคลียร์กับรัสเซียแล้ว บังเอิญนั่งคิดร่วมกันไงเอาทหารมานั่งคิดร่วมกันแทนที่จะเอาผู้เชี่ยวชาญจริงๆ คนเดียวสองสามคนตัดสินใจอ่ะของเรารอบนี้ปัญหาก็คือว่าคุณมี group think ของทหาร คุณมีทหารนั่งคิดร่วมกันเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ใหญ่ของชาติ ว่าคุณจะคุมความประพฤติของคนในสังคมอย่างไร แล้วเสร็จแล้วคุณมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นแพทย์สายเหี่ยว ซึ่งไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาดในแบบที่เอาตรรกะความเป็นจริงสถานการณ์ปัจจุบันเปรียบเทียบกับประเทศอื่นมานั่งคิด แต่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับอาวุโสมาก ซึ่งเป็นแพทย์สายบริหารและสายผ่าตัด สายเนี่ยมาคุมนายกและนายกก็เลยเป๋ไป มีคนเอาตัวเลขมาให้นายกดูว่าเดี๋ยวจะตายกันเป็นเบื่อ ถึงเวลาตัวเลขนั้นคือผิด มันเป็นโมเดลที่ไม่ไม่ถูกต้อง โมเดลมันมั่ว มันเหมือนโมเดลของนีลเฟอร์กูสันที่เป็นพื้นฐานของ Imperial College ถึงเวลานายกบอริสจอนสันฟังแล้วก็เป๋ เป๋เขวไปมาถึงเวลาพอตัวเองติดเลยกลัว พอตัวเองติดก็เลยยิ่งกลัว มีผลประโยชน์ทับซ้อนในการออกนโยบาย เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องซึ่งซึ่งนำมาสู่ group think ซึ่งอ่อนแอ และรัฐบาลนี้อ่อนหัดอย่างมากในการเยียวยา คุณไปจ้างจุดสร้างจุดเผยแพร่เชื้อใหม่ เวลาคุณแจก คุณให้เงินเยียวยา คุณให้อาหารประชาชน ทั้งๆทที่จุดต่างๆ เหล่านั้น ตั้งแต่แรกเนี่ยมันไม่ต้องมีถ้าเกิดคุณไม่ปิดเศรษฐกิจ มันมีวิธีการเยียวยาโดยที่เกิดขึ้นในแบบที่คุณไม่ปิดเศรษฐกิจจนเกินเหตุ จนต้องมานั่งสร้างจุดแพร่เชื้อใหม่แทนจุดเดิม มันก็เหมือนคำสั่งปิดการขายเหล้าอ่ะพอคุณห้ามขายแล้วเสร็จแล้วคุณกลับมาขาย แล้วคนเขาไม่รู้ว่าจะห้ามขายเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็ไปกักตุนกัน แล้วคุณก็มาว่าเขา ถ้าไม่มีคำสั่งห้ามขายเหล้าตั้งแต่แรก มันก็ไม่มีการกักตุน ทฤษฎีเดียวกัน ถ้าใช้มันสมองในการวิเคราะห์ถึงประเด็นต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันช่างง่ายดายมาก แล้วอย่าอย่าอย่าอวดอุตริในการสรุปนะฮะฝ่ายเชียร์รัฐบาล ขอร้องว่าเฮ้ยรัฐบาลนี้เก่ง ผมเน้นย้ำอีกครั้งฮะเหตุผลที่โรคมันระบาดได้ช้าในเมืองไทย เทียบกับในสเปน อิตาลี อังกฤษสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าคุณนั่งลองคิดดูเนี่ย แล้วมันระบาดได้น้อยไม่ใช่แค่เฉพาะในเมืองไทยนะ คุณดูโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณดูประเด็นเรื่องไวรัสวัณโรคที่ผมได้เคยนำเสนอ คุณดูประเด็นเรื่องภูมิอากาศ เรื่อง ยู วี rays เรื่องความชื้น คุณดูลาวเมียนมาเวียดนาม ไทย บรูไน ประเทศต่างๆ เหล่านี้คุณดูอัตราการระบาดดิ แล้วคุณดูดูอัตราการเสียชีวิตเนี่ย มันเป็นความบังเอิญหรือหรือหรือที่ประเทศโซนเนี้ยมันระบาดต่ำแล้วประเทศโซนที่ภูมิอากาศหนาวเย็นเนี่ยและแห้งเนี่ยมันระบาดหนัก คุณคิดว่ามัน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 เป็นปัจจัยนี้หรือมันเป็นเพราะว่ารัฐบาลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไทยลาวเมียนมากัมพูชากัมพูเวียดนามเนี่ยเก่งมากเลยเงี้ยเก่งกว่ารัฐบาลแถบสแกนดิเนเวียเก่งกว่ารัฐบาลสหรัฐเก่งกว่ารัฐบาลอังกฤษเก่งกว่ารัฐบาลอิตาลีเก่งกว่ารัฐบาลสเปนจริงๆแล้วมันไม่ได้มีรัฐบาลไหนเก่งกว่ากันนะฮะมันก็มีลองผิดลองถูกกันบ้างแต่ว่าประเด็นก็คือว่า คุณคุณไปถึงต้นเหตุของว่าทำไมอัตราการระบาดมันอยู่ที่เท่านี้ แล้วคุณจะเข้าใจว่ามันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับเคอร์ฟิวบ้าบอคำสั่งห้ามขายเหล้าบ้าบอ แล้วก็พรกฉุกเฉินฉวยโอกาสในการรวบอำนาจของเผด็จการ เรื่องโรงเรียนผมไม่สามารถมองเป็นสิ่งอื่นสิ่งใดได้ยกเว้นว่านี่เป็นการลงโทษเด็กๆและผมบอกเลยว่าคนที่สนับสนุน e-learning นะฮะ คุณคุณคุณ คุณไปเรียน e-learning เองฮะ แต่คนที่เขาต้องการให้ลูกหลานไปโรงเรียนเนี่ยเพราะเขารู้ว่าเฮ้ย มนุษย์เนี่ย มันมีร่างกายที่ต้องออกกำลัง มันมีเพื่อนที่ต้องคบ มันมีมันมีครูบาอาจารย์ที่ต้องได้รับข้อมูล ผู้ปกครองเนี่ยเขามีหน้าที่ไปการทำมาหากินเพื่ออะไร เพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัว ในสมัยนี้โทษทีเหลือกี่ครอบครัวฮะยกเว้นซะว่าคุณร่ำรวยจริงๆเนี่ย ที่พ่อคนเดียวหรือแม่คนเดียวทำงานพอเลี้ยงดูทั้งครอบครัว เหลือกี่ครอบครัวในทั้งสังคม ไม่กี่ครอบครัวที่ สามารถมีผู้ปกครองทิ้งเหลือที่บ้าน ให้ประกบเด็กแล้ว e-learning สำเร็จ เพราะฉะนั้น e-learning มัน work ก็ต่อเมื่อ ในระดับมัธยมปลายและ มหาวิทยาลัยมีความพร้อมเด็กใช้คอมพิวเตอร์เป็นใช้โปรแกรมและรู้ปัญหาแก้ปัญหา troubleshooting เทคนิคเป็น เพราะกระทรวงศึกษาธิการถ้าจะใช้งบประมาณแบบมีมันสมองเนี่ยนะฮะเอาเงินไปอนุมัติซื้อไอ้หน้ากาก เอาเงินอนุมัติซื้อโต๊ะที่กั้น shield ได้แบบที่เด็กสามารถใช้ได้เวลาเรียนเวลาสอบ คุณไปลงทุนตรงนั้น ที่คุณลองอยู่ณเวลานี้เนี่ยนะที่คุณ live stream อยู่เนี่ยที่กสทชไม่มีส่วนร่วมด้วยหรือที่คุณทำกันอยู่เองเนี่ยผมพูดจริงฮะไม่ต้องไปทำแล้วฮะ เพราะว่าอะไร wake up ตื่น โรคมันไม่ระบาดแล้ว และต่อให้ระบาดนี่ไม่ใช่โรคที่ระบาดในกลุ่มเด็กโดยเฉพาะยิ่งถ้าเด็กอายุ สิบสอง ลงมาไม่มี receptor ที่จะเอาไปแพร่เชื้อได้ยกเว้นซะว่าวันๆคุณเอาแต่อ่าน Daily Mail หรือ The Sun หรือคุณจะขุดหาเรื่องให้ได้ว่าเฮ้ยมันมีเด็กหนึ่งคนในอเมริกาที่ป่วยเด็กหนึ่งคนในอังกฤษหรือในสวีเดนที่ป่วยหนึ่งคน ประเภทหนึ่งในแสนแล้วก็ไปขุดมาแล้วก็มาบอกว่าเห็นไหมปื้มปื้มพูดผิด รอบนี้ผมไม่มานั่งเสียเวลา เอา reputation แล้วก็เอาประเด็นเนี้ย มานั่ง จวกรัฐบาลต่อเนื่องหรอก แต่ว่าถ้าผมไม่ทำนะฮะถ้าผมไม่ดักคอไว้นะเขายืดยาวกว่านี้แน่แล้วโทษที สถานที่เรียนพิเศษต่างๆนานาเนี่ยคุณไปปิดไว้หาอะไร คุณไปปิดไว้หาอะไร มันแพร่เชื้อกันหนักกว่าที่จุด เยียวยาที่หน้ากรมประชาสัมพันธ์หรือบน บี ที เอส เหรอหรือบนตลาดสดหรือในเซเว่นของคุณนะ ผมจะไปผมจะผมจะพาคนไปเรียนพิเศษภาษาเนี่ยเรียน private เนี่ยในห้างเนี่ย ยังไปไม่ได้เลยเพราะว่าเขาบอกว่ามันปิดถึงสิ้นเดือนสิ้นเดือนมิถุนายนเราไม่กล้าเปิดเรากลัวกระทรวงศึกษาธิการมาปิดเรา เรากลัวกทม จะพาเด็กไปต่อเลโก้ต่อไม่ได้ลงไม่ได้เพราะว่ามันปิดหมด เฮ้ยคุณจะให้เฉพาะบางกลุ่มคนในสังคมมีกิจกรรมนะแล้วโทษทีวัฒนานานุ่วมนะกรุณาไปถามนายกหน่อยเฮ้ย โรงเรียนในร้อยในสิบเนี่ยเขามีกิจกรรมที่เว้นระยะห่างหนึ่งเมตรครึ่งตลอดเวลาเหรอ ถึงเปิดได้อะ ทำไมเปิดได้รู้ไหมฮะ โรงเรียนทหารโรงเรียนในสิบอะ เพราะว่ามันปลอดภัยแล้วไงทหารเขาก็รู้ ผู้บังคับบัญชาเขารู้ว่ามันไม่ระบาดแล้วแล้วไม่ต้องมาอ้างว่าเป็นโรงเรียนประจำนะฮะ ถึงเวลาเสาร์อาทิตย์มันก็กลับบ้านได้ แล้วถ้าคุณจะเปิดเฉพาะโรงเรียนประจำคุณก็เปิดโรงเรียนประจำอื่นด้วยไงไม่ใช่เฉพาะทหาร ในสิบในร้อยเรียนได้เพราะว่าเขาประเมินแล้วว่ามันไม่มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อไม่งั้นเขาไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นหรอกเขามีวินัยจะตาย คำถามก็คือว่าคุณมาขังเด็กที่เหลือไว้ในบ้านทำไม หรือต้องเป็นเฉพาะทหารถึงเรียนได้ ตรรกะฮะ เพิ่งเช็คข่าวเมื่อกี้เห็นมีคนพูดถึงไอเดียที่ว่าจะให้นักท่องเที่ยวกลับมาในช่วงนี้ หรือจะให้นักลงทุนกลับมาในช่วงนี้หรือจะถอน ชื่อประเทศซึ่งเป็นประเทศซึ่งตอนแรกมีการระบาดของไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าเนี่ย ถอนชื่อจากประเทศกลุ่มเสี่ยง คืออย่างนี้ฮะ รัฐบาลเฮ้ย คุณ คุณใช้ส่วนไหนของสมองคิดอยู่เนี่ย ผมเข้าใจว่าหลายเรื่องยังไม่อนุมัตินะแต่มันพอเริ่มชงขึ้นมาถ้าไม่พูดดักคอไว้เนี่ย บางทีรัฐบาลนี้ชอบทำอะไรที่ โง่ๆผมไม่รู้จะใช้คำอื่นได้ยังไง ตอนที่โรคระบาดที่จีนเนี่ย ที่ระบาดที่อู่ฮั่นที่รัฐบาลของฮ่องกงและไต้หวันเขาทราบเนี่ยแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะ รัฐบาลนี้ห่วยแตกไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทั้งท่านที่คนที่เขาติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยเขารู้ตั้งแต่เดือนธันวาคม ถ้าคุณจะห้ามเที่ยวบินจากจีนเนี่ยบินเข้ามาในช่วงนั้นมันก็ลดโอกาสที่มันจะระบาดไปแล้ว เสร็จแล้วคุณไม่ทำ พอมาถึงต้นเดือนมกราคมผมเท้าความนิดนึงเพราะว่าหลายคนไม่เข้าใจว่าที่ผมพูดอยู่ในเวลานี้มัน มันเชื่อมโยงกันหมด ที่มันที่เราต้องมานั่งปิดเมืองปิดบ้านปิดเมืองในวันนี้เพราะว่าความดีเลย์ความช้าของรัฐบาล แล้วตอนนี้ดันผมเห็นคนมาเสนอว่าเฮ้ยให้นักท่องเที่ยวจากจีนให้นักท่องเที่ยวจากเกาหลีใต้ให้นักท่องเที่ยวจาก ไม่รู้สิอิตาลีอังกฤษสหรัฐ เข้ามาผมเข้าใจผมเห็นใจผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ถามว่าผมรับได้ไหมถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆแล้วจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะ ตัวผมเองอะรับได้ เพราะผมเชื่อในคอนเซปต์การสร้างภูมิคุ้มกันและไม่ต้องปิดกิจกรรมอะไรเลย แต่ถ้าคุณจะปล่อยนักท่องเที่ยวเข้ามา เพื่อให้ธุรกิจท่องเที่ยวมันอยู่ได้ คุณก็ต้องรับไปว่าคุณจะไม่มาปิดโรงแรมร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้าหรือโรงเรียนหรืออะไรเลย คือถ้าคุณจะเปิดอ้าซ่าให้นักท่องเที่ยวกลับมาเหมือนกับที่คุณทำในเดือนมกราคมอย่างห่วยๆเนี่ยนะฮะ แบบที่ไม่ฟังคำเตือนน่ะจำได้ไหมฮะตอนนั้นผมสวนรัฐบาลเนี่ย แล้วผมไปบอกว่ารัฐบาลเขาไม่ยอมยกเลิกเที่ยวบินเนี่ย จำได้ไหมฮะตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นคุณอนุทินเขาเสนอให้ยกเลิกวีซ่าฟรีจาก จากหลายประเทศจากจีนอะไรเงี้ยแล้วนายกปฏิเสธจำได้ไหมฮะ ถ้าคุณจะทำอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องมาปิดอะไรเลย ให้ทุกคนรับมือเตรียมความพร้อมแล้วก็ระมัดระวังกันเองแต่ว่าห้ามปิด ห้ามปิดทุกอย่างตั้งแต่ห้าง จนถึงโรงเรียนจนถึง สนามกอล์ฟจนถึงสนามฟุตบอลถ้าคุณจะทำยุทธศาสตร์ ว่าให้นักท่องเที่ยวจากจีน จากเกาหลีใต้จากญี่ปุ่น จากอิตาลีจากสหรัฐจากอังกฤษเนี่ยมาได้หมดเลยเนี่ยผมโอเค แต่ถ้าคุณจะอ้าแขนรับอย่างนั้น คุณห้ามมาปิดกิจกรรมภายในประเทศแบบนี้เมื่อตัวเลขผู้ติดเชื้อมันสูงเพราะว่าเมื่อคุณเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อมันก็จะขึ้น และนี้ไม่ได้ว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะ ตัวเลขติดเชื้อมันจะขึ้นโดยธรรมชาติ คุณไม่เห็นเหรอฮะว่าทุกวันเนี่ยตัวเลขติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกรณีที่ เพิ่งเดินทางไปไปต่างประเทศแล้วกลับมา หรือไม่ก็ไปสัมผัสผู้ติดเชื้อ ซึ่งอาจจะอยู่ในบริเวณกักกันบริเวณเดียวกัน เพราะฉะนั้นเอาให้ชัดนะฮะว่า คุณจะเปิดประเทศ แล้วเปิดกิจกรรมภายในมันเหมือนเรื่องเรื่องทฤษฎีเรื่องการเงินอะ ถ้าคุณจะ liberalize ปล่อยให้มี cash flow เข้ามา คุณก็ต้อง liberalize ภายใน จำได้ไหมฮะวิกฤต ย้อนกลับไปในสมัยปี สี่สิบ เนี่ยแต่ถ้าคุณจะ liberalize ให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วคุณไม่ liberalize ภายในคุณไม่เปิดกิจกรรมภายใน เฮ้ยมันไม่แฟร์ต่อคนในประเทศนะ ถ้ามันมีฝ่ายที่ชงให้เชิญนักท่องเที่ยว กลับมาเหมือนเดิมเพื่อให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวยืนได้ผมเห็นใจผู้ประกอบการโรงแรมและร้านอาหาร นะแต่ว่าถ้าคุณจะไปแนวนั้น คุณก็ต้องสัญญาว่าคุณจะไม่มาปิดบ้านปิดเมืองเมื่อจำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้นนะ เพราะจำนวนผู้ติดเชื้อมันจะสูงขึ้นจำนวนผู้เสียชีวิตก็จะสูงขึ้นด้วยเป็นเรื่องปกติเพราะอัตราการตายมันก็จะขยับขึ้นตามมา เอาให้แน่นะฮะคืออย่างนี้ เราจะ isolate ประเทศตนเองแบบนี้เสียหายทางเศรษฐกิจผมก็ไม่ชอบ แต่ว่าถ้ารัฐบาลจะทำอย่างนี้แล้วคนไทยยังมีกิจกรรมภายในประเทศได้ไปทำงานได้ไปซื้อของในห้างได้ไปกินข้าวข้างนอกบ้านได้ ไปเล่นกีฬากันได้ในสวนสาธารณะ นัดเพื่อนไปเตะฟุตบอลไปเล่นบาสเกตบอลได้ไปเล่นกอล์ฟได้ ไปไปไหนอีกไปฟิตเนส ไปนวดแผนโบราณ ทุกอย่างอ่ะ กิจกรรมภายในของพลเมืองในประเทศเนี่ย สำคัญกว่า และคุณต้องรักษา ใช่ไหมคุณจะรักษาตัวเลขให้มันดีใช่ไหมฮะรัฐบาลต้องต้องผมไม่ได้สนใจว่าตัวเลขมันจะต่ำนะแต่รัฐบาลสนใจเหลือเกินจะให้มันศูนย์ใช่ไหม งั้นคุณไม่ต้องเอานักท่องเที่ยวเข้ามาตอนนี้ ถ้าคุณจะเอานักท่องเที่ยวเข้ามาตอนนี้อย่างที่คุณเริ่มคิด และเวลาผมต้องมาแรงๆเนี่ยเพราะรัฐบาลนี้เนี่ยมันคิดอะไรประหลาดประหลาดแบบย้อนแย้งเสมอ ไม่งั้นไม่งั้นไม่จำเป็นต้องมีคนอย่างผมต้องมานั่งกระทุ้งมานะฮะ แล้วผมต้องใช้คำว่ามันเพราะว่ามันทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั้งประเทศด้วยความที่ไม่คิดแต่ละเรื่องก่อนออกคำสั่ง มันห่วย ผมไม่เคยออกผมไม่เคยใช้คำที่หยาบคายกับรัฐบาลนี้จนมาถึงยุคโควิดนะก่อนหน้านี้ผมจะวิพากษ์วิจารณ์ด้วยคำศัพท์สวยหรูเรื่องประชาธิปไตยเรื่องอะไร เพราะว่ามันเฮ้ยมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนระดับนี้ตอนนี้มันใช่แล้ว ยังมีคนเสนอบอกว่าเอานักท่องเที่ยวจากเกาหลีใต้และจีนกลับเข้ามา เอาเข้ามาได้นะฮะเอามาให้หมดเลยอิตาลีสหรัฐอเมริกาอังกฤษด้วยไม่ต้องเลือกปฏิบัติเลยไม่ต้องเหยียดผิวสีใดผิวสีหนึ่งเลยคือเปิดอ้ารับอาซ่าแต่ว่าถ้าเอาเข้ามาแล้วตัวเลขติดเชื้อเพิ่มแล้วตัวเลขการระบาดเพิ่มคุณอย่ามาชัตดาวน์ประเทศนะฮะ คุณให้พลเมืองรับมือกับการสร้างภูมิคุ้มกันระดับฝูงชนนะฮะ ถ้าเล่นยุทธศาสตร์เปิดรับ คนจากประเทศอื่นเต็มที่เหมือนเดิมเพื่อกลับมากระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ก็ต้องยอมรับคอนเซปต์ herd immunity ไม่ปิดอะไรเลย isolate เฉพาะคนที่มีผู้สูงอายุร่างกายอ่อนแออยู่บ้านแค่นั้นพอ แต่ถ้าคุณจะใช้ยุทธศาสตร์ ว่าตัวเลขติดเชื้อต้องต่ำถึงศูนย์ สิบสี่วันถึงจะเปิดกิจกรรมได้ซึ่ง เป็นยุทธศาสตร์ที่โทษทีบ้าบอคอแตกมากนะ คือถ้าที่ปรึกษาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แล้วไปแนะนำอย่างนี้กับรัฐบาลอังกฤษรัฐบาลสหรัฐรัฐบาลอิตาลีรัฐบาลสเปนนะฮะโทษทีโดนไล่ออกนะฮะ เสนอบอกศูนย์ตัวเลขศูนย์สิบสี่วัน คุณไปอยู่ในโลกไหนมาฮะ ตัวเลขศูนย์สิบสี่วันเนี่ย ต่อให้มีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวเลขจริง เพราะว่าถ้าคุณตรวจทั้งประเทศเนี่ยมันไม่มีวันศูนย์เข้าใจผมไหมฮะอ่า แล้วผมไม่ได้แคร์นะจริงๆแล้วถ้าติดเชื้อเยอะเนี่ยมันสร้างภูมิคุ้มกันได้มันต่อสู้ได้มันรักษาได้ให้มันรับมือได้พอถ้าไม่เร็วเกินไป กลับมาที่ประเด็นใหญ่ถ้าใช้ยุทธศาสตร์เอาตัวเลขต่ำและให้มีกิจกรรมภายในได้ให้โรงเรียนเปิดได้หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนะฮะที่ผมรณรงค์ทุกวันเนี่ยนะฮะ ให้เปิดห้างสรรพสินค้าได้ ฟิตเนสเปิดได้โรงหนังเปิดได้ สนามกีฬาเปิดได้เราทุกคนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติถ้าใช้ยุทธศาสตร์นี้ตัวเลขต้องต่ำเนี่ย คุณยังเอานักท่องเที่ยวกลับเข้ามาไม่ได้ ยกเว้นซะว่าคุณมี verification process ซึ่งเป๊ะมากซึ่งรัฐไทยไม่มีรัฐไทยไม่มีศักยภาพที่จะทำระดับนั้น อย่าไปอย่าไปโลกสวย ว่าคุณจะตรวจทุกคนที่เดินทางเข้ามาแล้วมันจะ full proof หมดคุณทำได้ไหวเหรอคนเข้ามาปีละกี่ล้านคน นี่เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาในตั้งแต่เกิดมา เพราะว่าภาครัฐเนี่ย พยายามที่จะเอาจริง ด้วยการจัดหนักคุมตัวเลขให้ศูนย์ เสร็จแล้วก็มีคนคอยเสนอว่าเฮ้ยเอานักท่องเที่ยวกลับมาเลยดีไหม ยกเว้นว่าคุณมี concept immunity passport ซึ่ง work มากสำหรับพลเมืองที่เดินทางเข้ามา ไม่ต้องมาเสนอ immunity passport สำหรับพลเมืองในประเทศนะอันนั้นงี่เง่า immunity passport เสนอสำหรับคนที่เดินทางเข้ามานั้นอีกเรื่องหนึ่งอาจจะทำได้ ถ้าจะไม่โหดปิดกั้นต่างชาติแบบนี้ก็ต้องไม่สนตัวเลข ผมรับได้ทั้งสองอย่างแต่คุณต้องชัด ไม่ใช่ว่าคุณสนตัวเลขว่าต้องศูนย์ถึงจะเปิดกิจกรรมการเมืองได้ เสร็จแล้วคุณจะเอานักท่องเที่ยวกลับเข้ามา ถ้าคุณจะเอานักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเยอะๆโอเคแต่ไม่ต้องสนตัวเลขตัวเลขมันจะสูงขนาดไหนก็เปิดให้เราใช้กิจกรรมตามปกติ เลือกทางให้ถูก ไม่ใช่เดินไปทางใดทางหนึ่งขยับกันไปมาแล้วบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเปิดประเทศ ถ้าเปิดประเทศก็เปิดประเทศก็เอา herd immunity เราไม่ต้องมาปิดกิจกรรมของเรา ทำให้ดีนะฮะ